ประวัติโรงเรียน โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ได้เห็นถึงความสำคัญต่อการศึกษาทุกระดับ จากเดิมที่มีเฉพาะอุดมศึกษา ประจวบกับนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู มีความต้องการทดลองฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู ตลอดจนสาธิตรูปแบบการเรียนการสอนให้เป็นไปด้วยความสะดวก ตลอดจนวิจัยปัญหาทางการศึกษาทุกด้าน คณาจารย์ในมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี จึงได้ขอจัดตั้งโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีขึ้น ตั้งอยู่เลขที่ หกหนึ่งสอง ถนนแจ้งสนิท ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ข้อมูลบุคลากรและนักเรียน บุคลากรมีทั้งหมด หกสิบเจ็ด คน ผู้อำนวยการโรงเรียนจำนวน หนึ่ง คน รองผู้อำนวยการโรงเรียนจำนวน สี่ คน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยจำนวน หก คน กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์จำนวน ห้า คน กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจำนวน ห้า คน กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมจำนวน สาม คน กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะจำนวน สอง คน กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยีจำนวน สอง คน กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาจำนวน สาม คน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศจำนวน เก้า คน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนจำนวน หนึ่ง คน กลุ่มสาระการเรียนรู้ปฐมวัยจำนวน หก คน ครูพี่เลี้ยงจำนวน หก คน ฝ่ายสนับสนุนจำนวน สิบสาม คน จำนวนนักเรียนรวมทั้งหมด มี แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน ปฐมวัย สองร้อยห้า คน ประถมศึกษา สามร้อยเก้าสิบแปด คน มัธยมศึกษา สองร้อยหกสิบแปด คน
โครงสร้างการบริหารหลักสี่ด้าน หนึ่ง การบริหารงานวิชาการ เน้นการพัฒนาหลักสูตร การจัดกระบวนการเรียนรู้ และการวัดผลประเมินผล เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ของการศึกษาของนักเรียน สอง บริหารงานกิจกรรม มุ่งเน้นการส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และทักษะชีวิตต่างๆ เพื่อเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และความเป็นพลเมืองที่ดี สาม การบริหารงานบุคคล รับผิดชอบด้านการสรรหา พัฒนา และดูแลบุคลากร ให้มีคุณภาพและความก้าวหน้า เพื่อให้มั่นใจว่าโรงเรียนมีครูผู้สอนที่มีศักยภาพ สี่ การบริหารงานงบประมาณ ดูแลการจัดทำแผน และการบริหารจัดการงบประมาณ รวมถึงพัสดุต่างๆ ให้มีประสิทธิภาพและโปร่งใส เพื่อสนับสนุนทุกภารกิจของโรงเรียน การบริหารงานทั่วไป นอกจากสี่กลุ่มงานหลักแล้ว โรงเรียนยังมีการบริหารงานด้านธุรการ อาคารสถานที่ และการบริการสนับสนุนที่จำเป็น เช่น งานดูแลความปลอดภัยและความสะอาด เพื่อเป็นรากฐานที่มั่นคงให้กับการจัดการศึกษาโดยรวม นี่คือโครงสร้างหลักและกลไกการบริหารจัดการของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ที่มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบคอบ
ประวัติท้าวคำผง ท้าวคำผงเป็นบุคคลสำคัญในตำนานพื้นบ้านอีสานลาว มีบทบาทเป็นผู้นำและผู้ก่อตั้งเมืองโบราณ ในสมัยก่อน ท้าวคำผงได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้มีบุญญาธิการและปัญญาเฉลียวฉลาด ท่านได้นำประชาชนมาตั้งถิ่นฐาน จัดระเบียบบ้านเมือง และสร้างความมั่นคงให้ชุมชน จนกลายเป็นปฐมกษัตริย์ของเมืองสิงห์ท่า หรือเมืองยโสธรในปัจจุบัน นอกจากบทบาทในการสร้างเมืองแล้ว ตำนานของท้าวคำผงยังสะท้อนถึงความกล้าหาญ ความฉลาด และความยุติธรรม ของผู้นำในสังคมโบราณ อีกทั้งยังเป็นส่วนหนึ่งของมรดกวัฒนธรรมและประเพณีพื้นบ้านอีสาน ที่ชาวบ้านเคารพนับถือและเล่าขานต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน
สถานที่รอบๆโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี หนึ่ง พระธาตุหนองบัว วัดสำคัญของจังหวัดอุบลราชธานี มีพระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์สีขาวทองโดดเด่น บรรยากาศสงบ เหมาะแก่การไหว้พระ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยม สอง ห้วยม่วง เป็นย่านชุมชนในตัวเมืองอุบล และมีบ้านเรือนร้านค้าต่างๆ เดินทางสะดวก บรรยากาศเงียบสงบน่าอยู่ สาม ทุ่งศรีเมือง สวนสาธารณะใจกลางเมือง มีลานกิจกรรม ทางเดินออกกำลังกาย และเสาหลักเมืองอันงดงาม เป็นพื้นที่พักผ่อนของคนในเมือง วัดหลวง สี่ วัดหลวง วัดใหญ่เก่าแก่เมืองอุบล เป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชน มีสถาปัตยกรรมแบบอีสานล้านช้าง เหมาะแก่การทำบุญและเรียนรู้วัฒนธรรม ประวัติความเป็นมาของประเพณีแห่เทียนพรรษา เริ่มจากชาวบ้านในสมัยพุทธกาลที่ต้องการถวายแสงสว่างให้พระสงฆ์ใช้ในกิจวัตรช่วงจำพรรษาสามเดือน เนื่องจากสมัยก่อนยังไม่มีไฟฟ้าใช้ ต่อมาได้มีการรวมตัวกันหล่อเทียนเล่มใหญ่ขึ้น และประดับตกแต่งอย่างสวยงาม เพื่อไปถวายวัด กลายเป็นประเพณีที่แสดงออกถึงความสามัคคีและความศรัทธาของชาวบ้าน ผลิตภัณฑ์จากตะกร้าสานจากอุบลราชธานี มีหลากหลายรูปแบบ เช่น ตะกร้าพลาสติก ตะกร้าจากกกหรือเตย และตะกร้าจากวัสดุธรรมชาติอื่นๆ ซึ่งเป็นสินค้าโอท็อปที่มีชื่อเสียงจากชุมชนต่างๆ เช่น บ้านศรีสวาท บ้านเบญ หรือตำบลหนองอ้ม